แสงเสบารรปพิเซษตัความเท่ที่ไม่มันใครแอพพีไอนชจแล้งก็มองมาที่พ่ะไมยนับวันจูเือเริ่มทำมันด้วยัจนันติกระดัมาลอปันนย้ำแล้วก็จุดไฟสิบเช้าแทนมันเกียรติไทยสบายสบายกันหนึ่งมาแล้วก็หมดไฟจะตายจะไายมึงบอกว่าเือหมดใจทำไมทำไมแล้วผมจะทำไง แตงเซ็มาเจอสุาย about time get high, dip, i m e จะ get h i g มัชเวลาไปเปเลย slip r a ามเรา take a n ันไม่ใช่ได้ครับ show ด้วยนชาถึงสัแสน I b l i p f l o while y o t r i r o l l i n c r i มโรัิโตมา s ความสเมื่อพลงไม่มีอะไรคิดก็ม่ต้กินแ่หนล้ฟเสะปิดรามื่อตอนนี้ยังไม่คิดทำเพราะยังสลิปนานไม่มาแต่สลิป to the ground